มื้อนี้ฝนตกแฮงจ้า พาเด็กน้อยเข้ามาในเฮือน อันตั่งอันนี้หั้นขาดบ่ได้ ตั่งคู่ใจเพิ่น เพิ่นพากันไปมุดอยู่ทางใต้ พากันนั่งจะคอจะแคอยู่ พวกอันแม่ๆ ป้าๆ น้าๆ ก็เข้ามาเบิดคือกัน อยู่พู้น อันนี้หั้นไปลงขี้ตม ไปลงอันสวนนาหว่างหั้น นี่เด้ เปื้อนเบิด ไปเอาปลา ปลามันบืนน่ะนะจ้ะ พวกปลาข่อ เลี้ยงปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาดุก มันบืนขึ้นมา ก็ได้ 10 กว่าโตอยู่ อันนี้แม่เด็กน้อย อั่งเปาอยู่พู้น กาแฟอันอยู่ใต้ กาแฟหั้นอยู่ใต้แค กาแฟฮะ สิพามาเบิ่งปลา เปิดให้เบิ่งแหน่เอื้อยปลา อันนี้ไปรอบแรก ลูกชายกับหลานไปยังบ่ได้กลับมา พุ้น ปลาข่อโตบักใหญ่